วันนี้กล้วยจะมาทำไก่อบน้ำผึ้งโดยมีตัวช่วยอบเป็นถุงพลาสติกกันความร้อนเอาไว้ใช้อบไก่แบบนี้คนตุรกีนิยมใช้กันกล้วยจะใช้สะโพกน่องแล้วก็ปีกไก่เอามาอบค่ะขั้นตอนแรกก็มาเริ่มทำซอสหมักไก่เครื่องสามเกลอใส่รากผักชีกุดลงไปในครกใส่กระเทียมลงไปด้วยเยอะๆแล้วก็พริกไทยดำแบบเม็ดเทใส่ลงไป
โดย คน น่อง ค่ะ ตำ โดย ใส่ อุ๊ย
แค่เนี้ยก็น่าจะพอละจากนั้นก็เริ่มตำเครื่องสามเกลอให้แหลกที่สุดเท่าที่จะทำได้โอเคแค่เนี้ยก็น่าจะแหลกพอละต่อไปก็มาผสมซอสหมักไก่นี่เป็นน้ำผึ้งแท้ที่กล้วยได้มาจากน้องนี้พอดีแม่ย่าน้องทำขายค่ะกล้วยจะใส่ลงไปสองช้อนโต๊ะตามด้วยน้ำมันหอยเทใส่ลงไปประมาณนี้ซอสถั่วเหลืองน้ำมันงาเพื่อความหอมเกลือและผงกะหรี่หนึ่งช้อนชาคนซอสให้เข้าเนื้อกันแป๊บหนึ่งแล้วจึงตักสามเกลอมาใส่ลงไปในถ้วยผสมแล้วก็คนให้เข้ากันแค่นี้ซอสหมักไก่ก็เสร็จเรียบร้อยต่อไปกล้วยก็จะเอาถุงพลาสติกออกมาแล้วก็เอาไก่ใส่ลงไปในถุงทั้งหมดเอาซอสหมักไก่เทใส่ลงไปในถุงด้วยแล้วก็ใช้มือเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยถูถูถูให้ซอสซึมเข้าทุกอนูของเนื้อไก่เห็นไหมทำแบบนี้มือก็จะไม่เปื้อนด้วยเรียบร้อยเอาไก่ใส่ถาดเตรียมอบก่อนจะอบก็ต้องมาปิดถุงก่อนก็คือลวดมัดปากถุงที่เขาแถมมากล้วยก็จะเอามาพันปิดให้สนิทแล้วก็นำไปอบด้วยไฟบนล่างใช้อุณหภูมิหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเป็นเวลาสี่สิบห้านาทีต่อไปก็จะมาตำแตงใส่พริกสามเม็ดและกระเทียมหนึ่งกลีบตำให้แหลกๆใส่น้ำตาลมะพร้าวผงชูรสแล้วก็บดให้เข้ากันแป๊บหนึ่งจึงหั่นมะเขือเทศลูกเล็กใส่ลงไปใส่หลายๆลูกไปเลยเพราะว่ากล้วยจะตำแตงครกเดียวกินสองคนก็เลยจะตำเยอะค่ะฝานเลมอนลงไปหนึ่งลูกเล็กไปเลยแล้วก็ใช้สากตำมะเขือเทศกับเลมอนให้น้ำแตกออกมาเล็กน้อยปรุงรสด้วยน้ำปลาสามช้อนโต๊ะน้ำปลาร้าสองแบบอย่างละครึ่งช้อนโต๊ะใส่น้อยหน่อยเพราะว่าอาริฟยังไม่ชินกับกลิ่นปลาร้าค่ะจากนั้นก็เอาแตงมาสับแล้วก็ฝานใส่ลงไปในครกได้แตงกวาตุรกีลูกสดแล้วก็อ่อนมากก็เลยจะฝานแบบไม่ต้องปอกเปลือกเสร็จแล้วก็ตำตำตำทุกอย่างให้เข้ากันเป็นครั้งสุดท้ายละไหนขอชิมหน่อยหืมแซ่บสุดๆเลยค่ะตำแตงน้ำเยอะมากถ้วยมาเทใส่เลยก็แล้วกันแล้วก็ตกแต่งด้วยไข่ต้มว้าวน่ากินสุดๆไก่อบเสร็จแล้วเอาออกมาจากเตาได้แกะถุงออกมาแล้วก็คือโอ้
จาก โอ ต่อ นี่ พอ ค่ะ ตาม ซอส แล้ว แล้ว แค่ ต่อ มา ให้ เรียบ แต่ นี่ มา ใช้ อบ ต่อ โดย ตำ ผง แล้ว หั่น เพราะ กิน ค่ะ เสร็จ ปรุง น้ำ อย่าง เพราะ จาก แตง กล้วย เสร็จ ไหน อืม ค่ะ เอา แล้ว ว้า ไก่ เอา พอ โอ
my god นิดเดียวก็จะไหม้แล้วนะเอาออกมาทันคีบใส่จานเสร็จสีสันหน้าตาก็พอได้อยู่นะเทน้ำจิ้มไก่ใส่ถ้วยเอาไปจิ้มด้วยดีกว่านี่เป็นขนมปังสไตล์ชนบทที่พ่อปู่ซื้อมาให้อารีเอาไปอุ่นในเตาอบก่อนดีกว่าอาริฟก็จะกินขนมปังแทนข้าวเหนียวอีกแล้วเสร็จแล้วก็มาจัดโต๊ะได้เลยไก่อบก็คือหอมฟุ้งทั่วบ้านน้ำลายไหลแล้วอาริฟรีบมานั่งเลยกุ้ยจะโมโหหิวอีกแล้วนะอ่ะแท็บเล็ตคู่ใจเอาไว้ดูซีรีส์
อีก ดี พอ เท เดี๋ยว อา เสร็จ กลิ่น อา พี่
สวัสดีครับอาริฟกิน
ไก่อบน้ำผึ้ง ไก่อบ
ไก่ อบน้ำ
น้ำผึ้ง
ผึ้ง
ตำแตง
ตำแตง
ครับโอเคครับอาริฟกินกับอะไรครับกินกับ
ขนมปังบัตฮาร์ด
ขนมปังขนมปังอบ ร้อนๆเลยมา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 ร้อนเหรอ
Yeah.
อ่ะอาริฟกินกับขนมปังเหมือนเดิมนะคะเพราะว่าไม่มีข้าวเหนียวนะคะ <laughs> เป็นขนมปังที่พ่อปู่ให้มาอ่ะจิ้มกินนะจำกิน
I want the water before.
Yes เป็นไง <sighs> Spicy ไร
Spicy.
But good.
Good, good.
Little spicy. I come.
You, you know, papaya have to spicy.
Yes, yummy more, but you can fighting, right?
Yes.
อืม
But tomorrow my bed, I don't know. Mm-hmm.
อ่ะไก่ครับ ไก่อบนานไปนิดเกือบจะไหม้แล้วครับ แต่ว่าพี่กล้วยว่ากำลังดีนะ I think good นะหนาวนะ little spicy เอ้ย little fire เอาเอาหนังมา เอาหนังมาเอาหนังมาเอาหนังมา
Mm, mm.
เอาหนังมา <laughs> เอาไว้ไว้ตรงนั้น
Don't eating.
<laughs> โอเค อ่ะ กินกินเลย โชว์หน่อย ไก่ไม่มีหนังเป็นไง โชว์โชว์ไก่ไม่มีหนังหน่อยอ่ะ ไก่ไม่มีหนังเป็นแบบนี้นะคุณ อ่ะ ไก่ไม่มีหนังเป็นแบบนี้ อ่ะ ไอ้โอ้ย หิวเหรอไอหิวเหรอ hungry อ่ะ
Hungry so much.
โอเค เป็นไง ฮัน honey
I come home, I go pazar and just eating now. Mm. Mm. Good, good. Cooking finish.
This with honey นะ I come honey too.
Mm-hmm. I feel
What do you think?
good item.
Sweet ไหม
Sweet. Little, not a lot, but sweet.
อือฮึ You like? อ่า น้ำจิ้มไก่ด้วย
Mm. Good.
Sweet or นะ Thai food.
Yes. No, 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 no. We eating food or sweet?
<laughs> ทุกคนเออหวานหมด ไก่ก็หวานตำแตงก็หวาน น้ำจิ้มไก่ก็หวานโอ้ย We eating sweet, baby.
Mm. Okay, come my sweet too.
อันนี้ตำแตง or papaya?
Papaya.
อืม But ตำแตง still good เลย
Good, but some I feel papaya cooking time don't have water a lot, you understand? But sometimes cooking have water very a lot.
Yes, ตำแตง have water, baby.
Mm. Because of this too I don't like. And very chilly too today.
ตำแตงเอ่อ papaya โคลาบี or ตำแตง
Korawe.
โคลาบี good more still เลยเออน้ำเยอะอืมเนี่ยอะไรไหม
Mm-hmm. อร่อยอร่อย Yummy.
ตอแหลไหม
Not toilet. ไม่ตัวเลย
โกหกไหม
ไม่โกหก
อร่อยจริงๆไหม
อร่อยจริง
หนังไก่อาริฟไม่กินพี่ไว้กินเองนะคะ <laughs> ลืมทิ้งอะอาริฟเมื่อกี้ลืมทิ้งอะ
ๆอืม Don't eat. ไม่กิน
กินมันอร่อย
ไม่กิน
งอ งอ
Okay, I make you walking a lot.
แซ่บ ฮะ
I make you walking a lot. จะไปวิ่ง
ไปวิ่งเหรอพรุ่งนี้เหรอโอเคไปวิ่ง อืม อืม เหนียวว่าสวยข้าวเหนียวไม่มี อืม อืม แซ่บอะไร อืมจิ้มกับน้ำจิ้มไก่อืม สุดยอดอะไรอีกเด้อพี่น้องเลย อืม เนี่ย อันนี้ ปีกไก่บนและปีกไก่อายังไม่กินแน่นอนพี่กล้วยกินเหมาคนเดียว อืม พี่กล้วยเหมาคนเดียว จิ้มกับน้ำจิ้มไก่ ก่อนนะคะโอ้ย อือหือ อืม อบจนแบบว่า มันเปื่อยมากอ่ะ อืม ก็ ตำแตง ตำแตงแซ่บมาก อืม ตำแตงใส่ปลาร้าไม่เยอะว่าเดี๋ยวกว่าอาริได้กิน อืม อืม อืมโอ้ อืม อืม ตำแตงเหนียวไข่ต้มเนาะ อืม อืม สดชื่นมากอ่ะ อืม สดชื่นอร่อยมาก ตำแตงอร่อยมาก แตงตุรกีอร่อยมากทุกคนแตงตุรกีตำแตงแบบอร่อยมาก อืม เหลือบน จิ้มจิ้มไก่ อืม ดู ไก่เปื่อยขนาดนี้ อร่อยเลย อืม แซ่บพักแซ่บพัก อืม